สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีกุมหรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกุมประจำวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบ general reading ดังนั้นจะไม่ได้ตรงกับทุกคนขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง ถ้ายังไงก็ฝากชาวราศีกุมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆ เวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะสำหรับรายละเอียดการแบ่งราศีอยู่ที่ description box ข้างล่างสามารถไปดูได้เลย เดี๋ยวเราเริ่มต้นที่ราศีกุมคนมีแฟนมีคนคุยก่อนสำหรับคนโสดอยู่ part หลังนะ เดี๋ยวปัก time stamp ไว้ให้นะคะ หรือจะฟังกันยาวๆไปเลยก็ได้นะ มาดูซิว่าครึ่งหลังนี้ราศีกุมคนมีแฟนมีคนคุยจะเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนที่เราจะข้ามไปสู่ปีหน้านะคะ อืม เทศกาลเยอะพอสมควรเนาะ ในช่วงจังหวะนี้เราก็ต้องการใคร คนที่เรารักนี่แหละ อยู่ใกล้ๆเรานะคะ ถ้าทะเลาะอะไรกันก็อยากจะให้คืนดีกันก่อนที่จะข้ามไปปีหน้านะ ไม่อยากจะแบบให้มางอนงองแงงนะคะ ต้องบอกว่าช่วงจังหวะเทศกาลเนี่ยส่วนมาก คนเป็นคนเป็นแฟนกันหรือคุยคุยกันอยู่เนี่ย มักจะทะเลาะกันนะ มักจะมีปัญหา งองแงงทะเลาะกันนะ ถ้ายังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับทุกราศีเลยนั่นแหละ อ่ะ ทีนี้ราศีกุมเป็นยังไงนะคะ อยากคืนดี อยากพูดคุย อยากเริ่มต้นใหม่ อยากไปง้อ ถือช่อดอกไม้เลยเห็นไหมนะคะ อยากติดต่อ อยากพูดคุย ไม่ว่าแบบ เอ่อ ที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องอะไรหรือไม่มีอะไรก็ตามนะคะ เราอยากพูดคุย อยากเริ่มต้น เนี่ย เหมือนคุณเตรียมของขวัญ เตรียมดอกไม้นะ เตรียมข้อความจะไปหาเขาแล้วนะคะ ไปหาเขาแล้วเนี่ยนะ ครึ่ง ครึ่งหลังเนี่ย บางคนเตรียมของขวัญให้แฟนด้วยก็มีนะ เตรียมดอกไม้หรืออะไรก็ตามเนี่ย เนาะ อ่ะ ทีนี้ยังไงเอ่ย คนคนนั้นนะคะ ช่วงนี้เขาอาจจะบ้างานนะ แล้วก็มั่นใจในตัวเองสูงด้วยนะ จังหวะนี้เขาก็อาจจะแรง <laughs> แรงพอๆกับเราหรือเปล่า ก็เป็นธาตุไฟนะเนาะ เออ ในหน้าไพ่นะ ในตัวของ ของไพ่ไม้นะคะ ไพ่คทาเนี่ยนะ ก็เขามั่นใจนะ ในโหมดแล้วเนี่ย บางคนอาจจะดีลกับใครที่วุฒิภาวะที่สูงกว่า หรือหน้าที่การงานสูงกว่า หรืออายุอาจจะมากกว่านะคะ หรือเขาอาจจะมีความมั่นใจที่มากกว่าเรานะ เหมือนว่าราศีกุมเนี่ยเป็นฝ่ายที่ง้อมากกว่านะคะ เป็นฝ่ายที่เอออหอมหมกคอยตามเขามากกว่า เพราะว่าเราแบบเรารักเขาอะ เราอยากได้ใจเขาอะ เราอยาก อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันแบบเติบโตนะคะ โอเค คุณอาจจะดีลกับใครที่เขามั่นใจในตัวเองสูงนะ ต้องบอกอย่างเงี้ย เห็นไหม ดอกไม้ นี่ดอกไม้ที่คุณถือมาใช่ไหม นี่ก็หมวกของคุณเนี้ยนะ ราศีกุมหมวกของคุณ แล้วก็ไม้เท้าของคุณด้วยเนี่ย เออ แล้วตัวคุณไปไหนเนี่ย ทำไมดอกไม้มันกระจัดกระจาย คุณไปไหน คุณอาจจะไปเตรียมกับข้าวอยู่หลังบ้านหรือเปล่า หรืออะไรยังไงนะคะ ไม่แน่ใจว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เขาอาจจะใช้คุณไปทำอะไรหรือเปล่านะคะ เนี่ยนะ สภาวะมันมันบอกว่า เหมือนคนของเราเนี่ยถือไพ่เหนือเหนือกว่าเราอะถือแต้มเหนือกว่าเรา เพราะว่า ราศีกุมภ์ยอมให้เขาอะ เหนือกว่านะคะ อ่ะแล้วยังไงนะ คุณอาจจะดีลกับใครประมาณนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณมันอาจจะเป็นบางคนเนี่ยอาจจะเป็นความลับที่บอกใครไม่ได้ก็ได้นะ ในตัวของแปดดาบเนี่ยนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องราวที่อึดอัดใจกันอยู่นะ ระหว่างเรากับเขาเนี่ยมีเรื่องทะเลาะอะไรหรือเปล่านะ เรื่องที่อยู่ในใจที่ยังหาทางออกไม่ได้ ยังตกลงกันไม่ได้ ยังหาคำตอบกันไม่ได้นะ มันอาจจะมีเรื่องทะเลาะอะไรที่เกิดขึ้นนะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะ ดูจากหน้าไพ่แล้วสถานการณ์ของความรักเนี่ย มันก็เลยอาจจะเป็นเรื่องที่ยังอึดอัดใจซึ่งกันและกันอยู่ เนาะ บางคนอาจจะคอนโทรลยาก พูดยาก เพราะว่าเขามั่นใจ นะคะ เขาเอาแต่ใจตัวเองนะ เราก็แบบพยายามทำทุกอย่างแล้วนะคะ ยอมทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ ทีเนี้ย ความรักเป็นยังไง เก้าดาบนะคะ มีความแอบเครียด มีความแอบเครียด มีความแอบกุ้ม มีความ แอบไปส่องนะ อาจจะไปเห็นภาพอะไรบาดตา โพสอะไรบาดตา หรือเรื่องราวบางอย่าง มันหลอน มันยังหลอนในใจเราอยู่อะนะคะ เขาอาจจะเคยสร้างความ ไม่สบายใจให้กับคุณนะ จนเรารู้สึกว่า ความผิดบาปเหล่านั้นน่ะ มันยังเป็น เป็นปมที่มันกักขัง ความสัมพันธ์ให้แบบ ให้มันแบบไม่เติบโต นะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องที่หลอนๆ ยังมีเรื่องทะเลาะกันอยู่อะ ที่เรื่องยังไม่เข้าใจซึ่งกันและกันอยู่นะคะ โอเค ถ้าไงก็สู้ๆนะราศีกุมนะคะ อ่า เป็นกำลังใจให้เนาะ ช่วงจังหวะนี้อย่าคิดมากนะ อย่าคิดมาก อ่า มาดูซิว่าตอนนี้เขาคนนั้นรู้สึก กับคุณว่ายังไงบ้าง เจ็บปวด ความรักที่เจ็บปวด ความรักที่อาจจะทะเลาะกันหนักมากนะคะ ที่ผ่านมา แต่มันก็มีความรักอยู่นะคะ แล้วก็ ยังเป็นที่สุด ยังเป็นที่หนึ่ง ซึ่งกันและกันอยู่นะคะ ถึงมันจะมีปมมาก่อน มีเรื่องทะเลาะ มีเรื่องเลิก เลิกลา หรือทะเลาะกันหนักมากเนี่ยนะคะ แต่ก็ยัง มีความรู้สึกดีให้เสมอ แล้วก็ยังเป็นที่หนึ่งในใจนะ ตรงนี้ อ่ะ ทีนี้นะคะ แต่แบบ เออ ช่วงนี้ไพ่มันออก ออกมา มันอาจจะเป็นเรื่องของความเครียดหรือ แผลเก่าที่มันยังปิดไม่สนิทนะคะ ที่ เราอาจจะพอสะกิดกันนิดนึงเนี่ย มันทะเลาะกันนะ ดังนั้นให้ใจเย็น อ่ะ มาดูนิดนึงว่า ครึ่งหลังเนี่ยเขาจะ action อะไรกับราศีกุมภ์ Page of Present ก็เป็น เพจเหรียญนะเด็กเหรียญนั่นแหละนะ หนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ สี่เหรียญ เหมือนเขาจะเตรียมของขวัญอะไรให้ไหมนะ จะเตรียมไหมหรืออะไรนิ่งๆเลยนะ นิ่งๆเลยเริ่มต้นกันใหม่เนี่ย เหมือนเตรียมของขวัญนะเตรียมหัวใจอะไรจะให้เนี่ยนะชวนไปเลี้ยงฉลองไหมนะมันเหมือนแบบหยิบยื่นความสุข หยิบยื่นความรักนะแต่ว่าตัวนี้เป็นสี่สี่เหรียญเนี่ย สี่เหรียญ <laughs> หนูก้อนชีสนะ โอเคสิ่งที่ ที่เขาจะ action กับเราเนี่ยก็ ก็จะเป็นโหมดที่ยังหึงหวงนะคะมันมีเรื่องของความหึงหวงเกิดขึ้น การหวง มองว่าหวงนะ ดังนั้นใบเนี้ยเอาตรงๆบางทีอาจจะเป็นเราก็ได้นะให้ระวัง บางทีคนคนนั้นเขาอาจจะหึงหวงเราก็ได้คือสถานการณ์ของความรักมันมีความเครียดเกิดขึ้นมันมีความเหมือนหึงหวงกังวลนะกลัวว่าคู่ของตัวเองไปคุยกับใครอยู่เนี่ย นะคะมันยังมีปมมันยังมีเรื่องที่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่สบายใจเนี่ยที่คิดมากนะคะว่า มีความลับอะไรปิดไว้ไม่บอกหรือเปล่านะตรงนี้ อืมนั่นแหละ ก็อาจจะเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะช่วงจังหวะนี้เราอาจจะมี ภารกิจใหม่ๆที่เราไปทำไปลงเรียนอะไรใหม่ไปทำงานที่ใหม่หรือมีที่ใหม่ๆที่เราไปดีลเนี่ยนะบางทีคนคนนั้นไม่สบายใจกลับมาเนี่ยเจอกันทะเลาะกัน นะ เพราะว่าเขาอาจจะไม่สบายใจกลัวว่าเราจะไปมีใครใหม่หรือเปล่าเนาะสถานการณ์เหล่านี้กลับกันได้นะคะเรื่องคุณกับเขาสลับกันได้นะเออหลังจากมองจากตรงนี้แล้ว เขา หวงคุณนะเขาหึงหวงคุณนะ อืมเขาพยายามที่จะมอบความรักขอเริ่มต้นใหม่กับเรา อืม อ่ะทีนี้มาดูในส่วนของข้อความสิถ้าเขาคนนั้นมีอะไรอยากจะบอกกับราศีกุมนะเขาจะบอกว่า เป็นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วต่อมานะคะ งอนมางอนกลับไม่โกงก็มีแนวโน้ม อีโก้เยอะอ่ะก็งอนเหมือนกันเนาะอืมงอนเก่งนะคนของเราอ่ะ ต่อมานะคะ รับสมัครหวานใจทั้ง full time และ part time นะ ต่อมานะคะขอคำแนะนำจากนางฟ้านะคะให้ราศีกุมคนมีแฟนมีคนคุยครึ่งหลังนี้นะคะหนึ่งใบ โอเคได้เป็นใบนี้สวยเชีย มาดูกันนะ คุณเกิดมาพร้อมกับจุดประสงค์ที่ไม่เหมือนใครสำหรับคุณมีเพียงคุณเท่านั้นที่สามารถดำเนินการได้ ดังนั้นจงเป็นคุณจงวางใจพระเจ้าและเชื่อในตัวเองนะคะ ก็ขอให้เชื่อมั่น ในตัวเอง คุณอาจจะมีภารกิจหรืออะไรใดๆที่คุณจะต้องทำ เนาะ เออที่คุณจะต้องมุ่งมั่น คุณอาจจะได้รับภารกิจอะไรมา ก็ตามนะคะแล้วก็ขอให้เชื่อว่าทุกอย่างมันจะ เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ วางใจ ถ้าเกิดแบบเหมือนเราเดิน เราเราคิดว่าเราทำถูกต้องแล้ว เราไม่ได้ทำผิดต่อใครนะคะ ก็ขอให้จงมั่นใจแล้วก็จงพิสูจน์ตัวเองเนาะ เอ่อถึงความบริสุทธิ์ใจของเรานะที่มีต่อเขาหรือคนรักเนี่ย มีแนวโน้มว่าคุณอาจจะได้ไปเริ่มอะไรใหม่ๆนะ การงานการเรียนหรืออะไรใดๆก็ตามนะ หรือต้องได้เดินทางอะไรจุดไหนประมาณนี้นะคะ ดังนั้นแฟนของเราอาจจะ มีความหึงหวง มีความไม่พอใจ เขาพยายามที่จะข่มอะไรเราอยู่นะ บางทีแสดง นิสัยออกมาไม่ค่อยน่ารักนะ บางทีถ้าเราตีความอีกแบบหนึ่งเราก็อาจจะมองว่า เฮ้ย ทำไมแบบเขาทำอย่างนี้ พฤติกรรมอะไรประมาณนี้นะคะ บางทีมันเป็นด้วย เขาห่วงเราอะนะ เขา เขาก็เลยทำตัวไม่น่ารัก แต่บางทีแบบความห่วงมันก็ทำให้น่ารักได้นะ แต่พอดีแบบเขาอาจจะเกลี้ยวกล่อมกับเรานิดหนึ่งนะคะ ดังนั้นมันอาจจะมีประเด็นปัญหาอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นเนาะ เออ ดังนั้นก็ขอให้เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็พิสูจน์ตัวเองให้เขาได้รู้นะคะ แล้วก็ในโหมดของความรักเองก็ขอให้มั่นใจกับคนของเรากับคนคนนี้นะคะ ถ้าคุณมั่นใจในเขานะคะ จงเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยหนุนคุณแน่นอนเนาะ ก็ขอให้ราศีกุมภ์คนมีแฟนมีความสุขนะคะ มีแฟนมีคนคุยมีความสุข เดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดนะคะ move on มาที่คนโสดราศีกุมภ์ ครึ่งหลังนี้จะเป็นอย่างไรหนึ่ง ไม่สิ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มาดูซิคนโสดเป็นยังไงบ้าง โอเค คนโสดนะคะ คุณแบบ คุณอาจจะได้เจอกับใครแล้วนะ หรือ มันมีแนวโน้มว่าครึ่งหลังเนี่ยเรามีโอกาสที่จะได้พบคนมากมายนะ หรือพบคนถูกใจ คนที่มีฐานะดีได้ไหมสิบเหรียญได้ด้วยเช่นกัน หรือในจังหวะที่มันเหมือนแบบว่า ความมั่งคั่งมันมีอ่ะ การแบบเหมือน ถ้าอยู่ในบริษัทหรือทำงานที่ไหนก็ตามเนี่ยนะ มันจะเป็นช่วงจังหวะที่ดูเหมือน เฟื่องฟูอ่ะ เขาเรียกคนแบบเจ้าแจคนเยอะๆเนี่ยนะคะ มันเป็นความอุดมสมบูรณ์ มันเป็นช่วงจังหวะที่คุณรู้ว่าเสน่ห์คุณมี คุณรู้แหละว่าคุณจะหว่านเสน่ห์ให้ใคร คุณชอบใคร แล้วก็ดูเหมือนว่าใครคนนั้นเขาก็สนใจในตัวคุณมากไม่น้อย เหมือนเหมือนว่าคนโสดราศีกุมมีเสน่ห์นะคะ เราก็ดึงดูด คนที่เรารู้สึกว่าใช่เนี่ยเข้ามา เออ นะ ประมาณนั้นแหละนะ แล้วก็ ตรงนี้เองเนี่ย คนโสดก็แต่งเนื้อแต่งตัวตัวเองดีนะคะ ไม่ใช่แบบ <laughs> ธรรมดาแล้วจะต้องแบบมีคนมาชอบนะ มันก็ไม่นะ มันเหมือนแบบเราใส่ใจตัวเอง เรารู้ว่าเราจะทำยังไง เพื่อที่จะเป็นการเปิดโอกาสให้เราได้เจอกับความรัก แต่งตัวสวยๆ แต่งตัวดูดี หรือวางตัวบุคลิกอะไรยังไงนะคะ เนี่ย ตรงนี้นะคะ คุณรู้ว่าคุณมีเสน่ห์ คุณจะทำยังไงนะคะ เพื่อที่จะ ให้ใครมาสนใจคุณนะ เปิดโอกาสให้กับใจตัวเราเองนะ มีแนวโน้มว่าเราอ่ะมีโอกาสได้เจอคนมากมายเห็นไหม มีคนเข้ามารุมจีบคุณขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> แต่ละนะ คนโสดมีแนวโน้มว่าได้เข้าไปสมาคมพบเจอคนเยอะนะคะ ไม่ว่าจะจากทิศทางใดก็ตาม พยายามเปิดตัวเองเนี่ยเข้าไปสู่สังคมเหล่านั้นใหม่ๆ หรืออาจจะมีสัมมนากินเลี้ยงหรืออะไรใดๆก็ตามเนี่ยนะคะ มันมีโอกาสว่า ได้รู้จักกับใครที่เข้ามาแล้วมองว่าสามารถที่จะ พูดคุยกันได้ยาวๆ สามารถที่จะศึกษาดูใจกันได้ยาวๆ เพื่อต่อยอดกันได้นะ แต่ทีเนี้ย ในสัมพันธภาพ ช่วงจังหวะเนี้ย มันจะอาจจะมีเรื่องของ ความหึงหวงหรือเปล่านะ ความอีโก้ทิฐิ ความไม่พอใจ การรู้สึกว่าปฏิเสธรัก หรือเราอาจจะไปเห็นอะไรบาดตาบาดใจ หรือเรื่องบางอย่างที่ไม่พอใจนะคะ ในตัวของห้าดาบเนี่ยเกิดขึ้น ดังนั้นบางทีกำลังจะเอาดอกไม้ไปให้ใครเนี่ย เหมือนเอาหัวใจไปให้ใคร แล้วไปเจอภาพบาดตาบาดใจว่าโหย แต่ละคนมารุมจีบเยอะขนาดนี้เลยเหรอ หรือว่า ใครบางคนที่เรารู้สึกถูกใจเขาอาจจะมีคนเข้ามา จอแจอะไรกับเขาเยอะนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้ฟันธงว่าเฮ้ยเป็นแฟนหรือเปล่า หรือเป็นคนที่เขาให้ใจหรือเปล่า แต่พอดีว่าคนมันเยอะนะ <laughs> ช่วงจังหวะนี้นะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นเราก็ได้นะ เพราะว่ามองว่าราศีกุมจะมีเสน่ห์นะคะ แล้วทีนี้เราอาจจะมีคนเยอะเข้ามาหาเราด้วยก็เป็นไปได้ ทีนี้สถานการณ์ของคนสองคนเนี่ย บางทีมาเห็นภาพอะไรที่มันไม่เหมือนกัน หรือคิดอะไรที่ไม่เหมือนกันนะคะ บางทีเขาอาจจะหึงคุณอยู่นะ เออ แล้วตัดฉากไปอีกฉากหนึ่งคุณอาจจะเห็นเขาคุยกับใคร คุณอาจจะหึงเขา <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นมันก็จะมีเรื่องของการท้าทายกันเกิดขึ้นนะ การรู้สึกว่าฉันไม่ง้อเธอหรอก ฉันก็ดี ฉันก็เด่นนะ เธอแบบไม่สนใจฉันเอง เธอไม่เลือก เธอไม่ตัดสิน เธอไม่มาง้อฉันอะไรประมาณนี้ แล้วเขาก็อาจจะเป็นฟีลคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันนะคะ ต่างคนต่างอาจจะรู้สึกว่าตัวเองก็ มีดีนะ ทำไมแบบ ไม่สนใจฉันคนเดียวทำไมแบบหวานเสน่ห์หรืออะไรประมาณนี้นะคะเออก็ อาจจะมีเรื่องงองแงงทะเลาะหรือท้าทายอะไรกันนะคะไม่พอใจนะคะแล้วก็ บางทีมันโอกาสมันเข้ามานะคะกลายเป็นเฮ้ยแบบ เราโยนความรักนี้ทิ้ง ลงไปในแม่น้ำเลยก็เป็นไปได้นะคะเอออาจจะมีสถานการณ์แบบนั้นอยู่เรื่องเรื่องราวท้าทายนะแต่ทีเนี้ยในตัวของบทสรุปเนี่ย Page of Cups เนี่ยก็มีแนวโน้มว่า ยังไงก็ความรักก็เอาชนะทุกอย่างก็คนมันปิ๊งรักนะ <laughs> พบเจอความรักใหม่ๆได้นะคะลงเอยกันได้ไหมได้นะเริ่มต้นที่จะคุยกันได้ด้วยดีนะเพียงแต่ใบนี้อาจจะต้องฝ่าฟันหัวใจตัวเองนิดนึงมันอาจจะมีอะไรยุบยิบเข้ามาในสถานการณ์ของความรักกับใครบางคนในช่วงนี้นะคะแต่มองว่าคนโสดมีโอกาสรู้จักเพื่อนใหม่ได้เริ่มต้นพูดคุยกันเยอะขึ้นรู้สึกว่าตกหลุมรักใครได้ง่ายด้วยแล้วก็มีใครบางคนที่มารู้สึกดีกับเราด้วยนะคะคุณมีเสน่ห์นะคะขอให้มั่นใจในตัวเองช่วงนี้ก็แต่งเนื้อแต่งตัวเนาะแล้วก็เข้าสังคมเยอะๆนะคะแล้วเรื่องอีโก้ทิฐิความไม่น่ารักเราอาจจะต้องวางเนาะเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเราก็ควบคุมไม่ได้ไงเราไม่รู้นะคะแล้วก็รักษาภาพลักษณ์ของเราเนี่ยไปนะคะอ่ะคนโสด ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราเปิดไพ่เพิ่มไหมเนาะอ่ะทีนี้เรามาที่คนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจมาดูซิ ว่า ตอนนี้คนที่เราแอบชอบนะเขารู้สึกอะไรยังไงกับราศีกุม อยากพูดคุยนะคะอยากทำความรู้จักให้เยอะขึ้น แล้วนั่นอะไรนั่นน่ะ <laughs> น่ากลัวจังนะมันเป็นไพ่อะไรนะ Nightmare Before Christmas นะคะเรากับเขาเนี่ยอาจจะห่างไกลกันนะเป็นคนห่างไกลกันหรือเปล่าหรือว่า เป็นคนที่ไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่นะอืม หรืออาจจะเคยเดินจากกันมาแล้วก็เป็นไปได้นะเนี่ยนะแล้วก็ แต่ว่า มันเหมือน ความรู้สึกลึกๆมันเหมือนยังปล่อยกันไปไม่ได้นะยังเก็บกันไว้อยู่ยังรู้สึกดีอยู่ตลอดนะ บางคนอาจจะเคยรู้จักกับใครแล้วก็ ด้วยวงจรชีวิตเนี่ยมันทำให้เราต้องไปเติบโตจุดอื่นหรือต้องไปใช้ชีวิตอย่างอื่นนะแต่ก็ยังมีความรู้สึกคิดถึงกันอยู่นะคะถึงแม้ว่าที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้เริ่มต้นที่จะเป็นแฟนกัน หรือยังไม่ได้คบกันอะไรจริงจังนะคะอืมแต่ก็รู้สึกว่า ก็อยากคุยอยากสื่อสารรู้สึกดีถึงแม้ว่าเราจะห่างไกลกันแต่เธอก็อยู่ในใจฉันตลอดนะ ไม่ได้ปล่อยไปไหนนะคะ ยังกักกักกันไว้อยู่เนาะอ่ะทีนี้มาดูว่าครึ่งหลังนี้เขาจะ action อะไรกับราศีกุมนะคนที่ราศีกุมไปแอบชอบ ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะไพ่ชุดนี้ <laughs> จะมึนๆนิดนึงนะ ต่อมา ครึ่งหลังนี้เขาจะ action อะไรกับเรา เขาจะเข้ามาทำดีกับเรานะ มาเป็นที่ปรึกษาให้เรานะ มาพูดคุยมาแบบ หยิบยื่นมิตรภาพ เป็นผู้ใหญ่นะ ให้คำปรึกษาทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นแบบมิตรที่ดี กัลยาณมิตรที่ดี ช่วงนี้แบบ อยากแนะนำอ่ะ อยากสอนอ่ะ อยากให้คุณเข้ามาปรึกษานะ อยากให้ <laughs> อะไรประมาณนี้นะ อยากช่วยเหลือคุณนะ ถ้าช่วงนี้แบบคุณรู้สึกแบบอึดอัดใจมาปรึกษาเขาได้นะ อืม แล้วก็อาจจะอยากจะชวนไปเลี้ยงฉลองอะไรหรือเปล่าเนี่ย สาม สามถ้วยนะเนี่ย เออ อาจจะอยากชวนไปเลี้ยงฉลองต่อยอดความสัมพันธ์ <laughs> สังงั้น นะ แล้วก็ อยากจะให้ของขวัญอะไรกับคุณ อยากจะเริ่มต้น เนี่ย หนึ่งทุหนึ่งเหรียญเนี่ย <laughs> present เนี่ยนะ เอออาจจะอยากจะมีของขวัญอะไรกับเรา อยากจะเริ่มต้น อยากจะเข้ามาเสนอหน้า เริ่มต้นกันเถอะ หรืออยากจะให้ตัวฉันเองเป็นของขวัญให้กับเธอ <laughs> นะ ประมาณนี้แหละ อ่ะ ทีนี้มาดูข้อความนะ ราศีกุมคนโสดนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีคนแอบชอบอยู่ในใจหรือไม่ก็ตาม ขอดูพลังงานนิดหนึ่งนะคะ ว่าแฟนในอนาคตของราศีกุมเนี่ยที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยนะคะ ขอดูนิดหนึ่งว่า ถ้าตอนนี้เขามีอะไรอยากจะบอกกับราศีกุม เขาจะบอกว่าอย่างไรนะคะ ไม่ว่าคนคนนั้นตอนนี้พวกคุณจะรู้จักแล้วหรือไม่ก็ตามนะคะ หรือยังไม่ได้เจอกันเลยนะคะ ขอดูพลังงานนิดหนึ่งนะว่าเขาอยากจะบอกอะไร ช่วงนี้เราท้อสุดๆ มีความท้อ อืม ทำไมติดต่อไม่ได้ มีแนวโน้มบางคนอาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาแล้วหรือเปล่า คิดมากไปนะ งอนแล้วก็เดินหนีมาหรือเปล่า <laughs> อ่ะ ต่อมานะคะ ขอคำแนะนำจากนางฟ้านะคะ ให้ราศีกุมคนโสดนะ ครึ่งหลังนี้นะคะ หนึ่งใบค่ะ ความรักเนาะ ได้เป็นใบนี้ มาดูกันนะ เมื่อสิ่งต่างๆดูเหมือนจะไม่เป็นผลดีต่อคุณ จงวางใจในพระเจ้า เพราะพระองค์มีแผนที่ดีกว่าสำหรับคุณ ว้าว บางอย่างมันไม่เป็นใจกับเรา ไม่ว่าจะเป็นช่วงจังหวะหรือใครบางคนหรือสถานการณ์ใดก็ตามนะคะ บางทีมันอาจจะเป็นแผนการของพระเจ้าก็ได้นะ เพื่อที่จะต้องการให้คุณเจอ คนที่ใช่จริงๆ สถานการณ์ที่ใช่จริงๆ หรือเรื่องราวบางอย่าง มันอาจจะต้องถูกปรับปรุง หรือต้องทำให้เสร็จก่อน เพื่อที่จะได้มาเจอกันใน แบบในรูปแบบที่ perfect ที่ดีกว่า ที่มันทำให้คุณรู้สึกเป็นสุขมากกว่านะคะ ขอให้จงวางใจในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนั่นแหละ วางใจในเรื่องของความรักแล้วก็พลังงานของจักรวาลที่เขากำลังเตรียมใครบางคนเนี่ยเพื่อมาเสิร์ฟให้กับราศีกุมภ์คนโสดนะคะ แล้วก็ซึ่งมีแนวโน้มมากเลยนะว่าได้เจอใครนะคะ ช่วงจังหวะนี้บางอย่างไม่เป็นใจ อย่าไปหงุดหงิดนะ เดี๋ยวความน่ารักของพวกคุณจะ drop ลงนะคะ ขอให้ราศีกุมภ์คนโสดมีความสุขไว้เจอกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ